สวัสดีค่ะ พบกับแพร ASAP Select เชียงใหม่นะคะ วันนี้แพรมี 4 คันมาเปรียบเทียบกันให้ดูเลยนะคะว่าแต่ละคันมีข้อแตกต่างกันยังไงนะคะ ตามแพรมาเลยค่ะ คันนี้เลยค่ะ Toyota Vios นะคะ ปี 2015 ตัวนี้เครื่องยนต์ที่ 1.5e นะคะ มาดูภายในกันใช่ไหมเครื่องเสียงนะคะก็จะเป็นสามารถใช้ได้ CD USB นะคะ FM AM ใช้ได้หมดเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ช่องแอร์ใหญ่มาก และก็เย็น ต่อมานะคะ ดูด้านหน้าเสร็จเรามาต้องดูด้านหลังกันก่อน ด้านหลังนะคะ มีเข็มขัดนิรภัย 3 จุด 2 3 นะคะ เหนืออีสิ่งอื่นใดน้ำมัน คันนี้นะคะสามารถรองรับได้สูงสุดถึง E 20 ยางยังอยู่ในสภาพดีนะคะ และเห็นไหมคะตรงนี้ กระจกมองข้างนะคะ จะมีไฟเลี้ยวสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์แบบ VVTi นะคะ 1.5 ลิตรนะคะ แรงม้านะคะจะอยู่ที่109 แรงม้านะคะ อยู่ที่ 6,000 รอบต่อนาที ต่อไปค่ะ คันนี้ค่ะ Toyota Vios เหมือนกัน แต่ปี 2016 นะคะสำหรับ 2 คันนี้นะคะ แตกต่างกันหนึ่งเลยคือ คันนี้นะ ปี 2015 ค่ะ ส่วนคันนี้ปี 2016 เดี๋ยวแพรจะบอกอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่มันมีความแตกต่างกัน มาดูด้านในกันก่อน ภายในทุกอย่างจะเหมือนกันเลย 2 คันนี้ แต่ที่แตกต่างคือระบบเกียร์ของคันนี้นะคะ คันนี้จะเป็นระบบ CVT ซึ่งแตกต่างจากคันนี้ คันอีกคันหนึ่งจะเป็นแค่ระบบเกียร์ออโต้ธรรมดา จะเห็นว่าด้านในทุกอย่างนะคะ ภายใน ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลย น้ำมันนะคะ รองรับได้สูงสุดถึง E85 นี่ค่ะหนึ่งไฮไลท์สำคัญที่มีความแตกต่างกันของ2คันนี้นะคะ นี่เลย เครื่องยนต์นะคะ คันนี้จะเป็น Duo VVTi ซึ่งเป็นรุ่นที่พัฒนามาจาก VVTi เรียบร้อยนะคะ อยู่ที่ 109 แรงม้า 6,000 รอบต่อนาทีเหมือนกัน จะเห็นได้ว่า 2 คันนี้นะคะ จะแตกต่างกันที่ว่า ระบบเครื่องยนต์และระบบเกียร์ อีกคันหนึ่งเป็นระบบเกียร์ออโต้ธรรมดาค่ะ อีกคันหนึ่งจะเป็นระบบออโต้แบบ CVT ต่อมานะคะ เป็นแบรนด์อีกหนึ่งแบรนด์ที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีคือ Honda City นะคะ ถ้าให้เปรียบเทียบระหว่าง Honda City กับ Toyota Vios City จะเป็นรูปทรงที่ค่อนข้างโฉบเฉี่ยวทันสมัยนะคะ เหมาะสำหรับวัยรุ่นวัยทำงาน อันเนี้ยจะชอบมากเลย เรามี 2 คันนะคะ เป็นคัน City ปี 2016 และ 2018 แบบ Minor Change มาเริ่มจาก 2016 ค่ะ ด้านในนะคะ จะเป็นสีเบจ ค่อนข้างให้ทุกอย่างมาครบครันเลย ที่สำคัญคือ เป็น Push Start นะคะคันนี้ เห็นไหมคะ เครื่องเสียงก็จะดีไซน์แตกต่างกับ Toyota เกียร์เป็นแบบ CVT นะคะ คันนี้ที่สำคัญไมล์น้อยมาก 70,000 กว่า ภายในกว้างขวาง รถดูกว้างนะคะ แต่ข้อเสียของเขาก็คือ อาจจะเปื้อนง่าย แล้วก็ทำความสะอาดค่อนข้างยาก ถ้าเทียบกับสีดำของ Toyota ข้างหลังกว้างขวาง อุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบค่ะ น้ำมันนะคะ สามารถรองรับได้ทั้ง 91 E10 E20 และ E85 คันนี้นะคะ จะเป็นล้อแม็กนะคะ ดิสเบรกคู่หน้า แล้วก็ดัมเบรกด้านหลัง และมีถุงลมนิรภัยคู่หน้าเหมือนกัน มาดูห้องเครื่องกันดีกว่า เครื่องยนต์ของ Honda เป็น iVTEC ค่ะ ระบบหัวฉีดแบบ Multi-Point นะคะ PGM-FI แรงม้าจะอยู่ที่ 117 แรงม้าค่ะ 6,000 รอบต่อนาที ดูสีขาวกันแล้ว ต่อมาค่ะ สีดำ สีดำคันนี้นะคะ เป็นปี 2018 ล่าสุดน้องใหม่กันเลยทีเดียว ด้านในจะเป็นสีดำนะคะ คันนี้ คันนี้นะคะ เกียร์จะเป็น CVT เหมือนกัน 7 สปีด ภายในจะไม่ได้แตกต่างจากคันนั้นนะคะ อ๋อ แต่คันนี้จะไม่ใช่ Push Start แบบคันน้องสีขาวนะคะ นี่จะเป็นแบบกุญแจธรรมดา แต่ที่ยังมีเหมือนกันก็คือปุ่ม Econ ปุ่มนี้ ที่สามารถขับได้แล้วก็ประหยัดด้วย ด้านหลัง สวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นแบบเบลต์3จุดนะคะ เข็มขัดนิรภัย3จุด กว้างขวางเหมือนกันเลย อุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบนะคะ น้ำมัน สามารถใช้ได้ทั้ง E10 20 และ E85 และ 91 เลยค่ะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะคะ กับสีขาว iVTEC นะคะ 109 แรง 117 แรงม้า 6,000 รอบต่อนาที แต่ 2 คันนี้นะคะ คันนี้จะเห็นได้ว่า 2018 จะเป็นรุ่น Minor Change นะคะ จะมีการแตกต่างจากคันนี้ตรงด้านหน้า ด้านนี้นะคะ ที่จะทนปรับให้มีความโฉบเฉี่ยวทันสมัยและดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะ หลังจากที่เรารีวิวไปแล้วนะคะ 4 คันนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันว่า 4 คันนี้มีความแตกต่างกันยังไงนะคะ Toyota 2 คันนี้นะคะ ปี 2015 และปี 2016 นะคะ เลขไมล์จะอยู่ที่แสนกว่าๆแต่ส่วน Honda City 2 คันนี้นะคะ ปี 2016 และ 2018 เลขไมล์จะอยู่ที่ 70,000 กว่าเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญรูปลักษณ์โฉบเฉี่ยว แตกต่างกันแล้วแต่ที่คนจะชอบ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ราคา คันนี้จะเป็นปี 2015 359,000 บาท และ 329,000 บาทค่ะ ส่วน Honda City ราคานะคะ 439,000 บาท และ 479,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่จองรถภายในเดือนธันวาจนถึงวันที่ 15 มกราคม 2564 นี้นะคะ เรามีโปรโมชั่น 3 ฟรี 1 ฟรีดาวน์ 2 ฟรีโอน และฟรีสุดท้ายคือ เราฟรีประกันภัยรถยนต์ให้เลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจหรือยังลังเลระหว่าง 2 แบรนด์นี้นะคะว่าจะเอาคันไหนดี สามารถมาทดลองขับและมาเยี่ยมชมรถของจริงได้นะคะ ที่ ASAP Select เชียงใหม่ตามแผนที่นี้เลย หรือ add LINE Official ของเรานะคะ ได้จากตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์และกด Subscribe ของช่องแฟนเพจของเราด้วยนะคะ เพื่อติดตามข่าวสารของ ASAP ว่าวันนี้มีอะไรใหม่ๆอัปเดตทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย